เดี๋ยววันนี้ผมจะให้สองสาวครับ รู้ยังให้ทำอะไร
ทำใจ
เดี๋ยวจะให้สองสาวครับน้องแก้มบุ๋มครับ
จับปลาตัวเล็ก
กับมาเรียมจับปลาแข่งกันครับ อันนี้เป็นนักมวยหญิงในค่ายนะครับ โดยการ
ๆจับตัวเนี้ย
เลือกชวิงก่อนหนึ่งอันใบชุบ โหดูนี่เสื้อในตำนานด้วย โอ้โห
เจอลูกรักเลย
ออฟออฟทันไหมทันไหม ช่างแอร์
เห็นสายทักทายทุกวันเลยนะ
กติกาคือ จับปลาสวายเนี่ยปลาสวายปลาบึกเนี่ยมันมีหลายตัว ได้หนึ่งตัวมาคนละหนึ่งตัว คิดว่าใหญ่ที่สุด คนไหน ได้ใหญ่สุด ที่ให้สองร้อย คนไหนได้เล็กร้อยหนึ่ง
ช่างก็ไล่มันไปก่อนดิ
นู่นหนูเอาตัวนู้นเลย
ช่างไล่มันไปก่อน
ไหน
ตรงนู้นนะที่น้องจับอะ
ตัวใหญ่นะปลานี้นะไม่ใช่ตัวน้อยนะ
ช่างช่างไล่มันไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวไล่มันไป นี่มาน้อยให้ร้อยจับวันนี้นะมันแห้งแล้วมีหลายตัว
กัดนิ้วตีนอีก
อ่ะไปฉุบเลือกสวิง แจ๊เอาไหนผม เอาให้เลือกเอาใหญ่อ่ะเตรียมไปเอาเล็กไป อ่ะคิดว่าเอาเอาตัวใหญ่ขึ้นมาให้ได้อ่ะ
นี่ไง
ฮึมอันนี้คน
จับไงอะ
มันอยู่ไหนอะ
จับเนี่ยเหรอ
เอ็งคิดว่าตัวใหญ่ปะล่ะ
แป๊บนึงขอเลือกก่อน
อ่ะ
เดินเลือก
อันนี้ผมไปไปหาดิเดี๋ยวแพ้มันนะเว้ย ไม่ใช่สวายไม่ใช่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 ไอเหลี่ยมตุนแล้วนะ เออนู่นไอเหลี่ยมเจออีกตัวแล้ว เอ็งไปคนละฝั่งกับมันดิ เนี่ยนะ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  นู่นไปนู่นแล้ว นู่น
แล้วอะไรมันอยู่ตรง
ปานินเอ็งจะเห็นหลังมันไปสวายอ่ะ นู่นเออนะไปดูดิ
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
เอ็งซ้อนไปเลย สองมือขวาน
มันกัดปะ
ไม่กัด
ไม่มีอะ
นี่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 เห็นหางวะนะนั่นนั่นนั่นเออ หลังข้างหน้าดิหลังข้างหน้าดิ นู่นไปแล้วไปแล้ว
มาเลี้ยงนู่นมาเลี้ยงนี่นี่
นั่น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 ไอ้บุ้ม ไปนู่นแล้ว อุ้ยอุ้ย นู่น นู่นไปนู่นแล้ว
เนี่ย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 
อ้าว ได้ยัง พอใจยัง
พอใจแล้วคนหนักอ่ะ
อ่ะให้เวลาไอ้ไอ้เลือกอีกหนึ่งนาที
ไปแล้วไปแล้ว
ล้างหน่อยได้ล้างหน่อยไหม เออเอ็งก็ทิ้งตัวนี้ดิ
เดี๋ยวหาเงี้ยนะ
ว่าสู้ไอ้บุ๋มไม่ได้แน่เลยไอ้บุ๋มมาตุนตัวใหญ่แล้วนะ นู่นน่ะข้างหลังเองไม่เห็นกันนะ
ดูดูมาแล้วนู่นตัวเอาใหญ่ ไอ้ตัวนั้นใหญ่นะ
คิดว่าชนะไหม
ชนะแหละ
เนาะ
ตัวเบลอเลย
จับจุ่มน้ำไว้ก่อน เออเดี๋ยวมันตาย เอาตัวไหนเลือกมา ทิ้งเลย อ่ะเอาออกมาดูซิว่าขาใหญ่กว่ากัน
ไม่รู้
ถือด้วย
โอ้โหมันว่าชนขายเก็บอะ
เออโทนยังเก็บเลย
ปวดเลย
อันนี้ไม่เป็นปลาบึก
มันลื่นอ่ะ
ระวังแทงนะ
แล้วระวังไหมเนี่ย
วางไว้ก็ได้เสียชู
อ้าวแล้วชนะเลยเหรอนะปลาบึกอ่ะ
ปลาบึกทั้งคู่มั้งปลาสวายเอ็นปลาสวายนี่ปลาบึกมั้ง
อ่าวเราชนะแล้ว กิจการละปลาอะไร
ของน้องมาเรียมกับแก้มบุ๋มครับใครใหญ่กว่ากันครับเม้นมาครับ คนไหนเม้นเยอะผมจะให้คนนั้นนะครับเป็นผู้ชนะคนไหนน้อยผมจะให้คนนั้นเป็นผู้แพ้ครับเดี๋ยวเรามาตัดสินกันวันที่พี่ลงคลิปนะว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ใครชนะ มั่นใจไหมมาเรียม ไม่มั่นใจเลยเออเหมือนกันแล้ววะ
ใจปลาก็รู้แล้ว
ดูดูไซส์ปลาก็น่าจะรู้แล้วอ่าเม้นมาครับว่าใครชนะนะครับสองคนนี้
ค่ะ
ใคร
โยนแบบ
ตด